ความทรงจำเกี่ยวกับ Game of Thrones กูใช่ป่ะคือตอนที่แม่งมาทุกคนดูแบบเยอะมากแต่คือกูดูไปใช่ป่ะหนังฝรั่งปกติอะมันก็คือเอากันอยู่แล้วอะคือกูไม่รู้มันจะมีเอากันเยอะขนาดเนี้ยกูเลยชวนพ่อกับแม่ดู แล้วซีนแม่งเยอะสัตว์แล้วคือหลังจากนั้นอ่ะกูก็โอเคเดี๋ยวกูไปดูคนเดียวไม่คือหมายถึงว่ากูรู้สึกว่ากูดู EP 1หรือ2อะไรเงี้ยกูดูไปแล้วเออโอเคมันมีฉากประมาณเนี้ยแต่คือหลังจากเนี้ยแม่งมีแบบเยอะสัสสัสอะมีแบบถี่เหี้ยๆแม่งแบบอัพเวอร์สัสสัสอะเหี้ย
มึงรู้เปล่าที่กูรู้จัก Game of Thrones ครั้งแรกเนี่ยกูได้รู้จักเพื่อน BE ที่ปกติอะช่วงนั้นยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่มึงรู้ไหมใคร
เปาอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้แก๊ป
อ๋อ
ซึ่งสิ่งที่แก๊ปพูดกับกูอะคือไอ้เฮียมงมึงลองดูเลยแม่งหนังโป๊เด็ดสัตว์
<laughs>
แม่งไม่ได้ใช้คำว่าแบบมันเป็นซีรีส์เฮียมันบอกว่าเฮียหนังโป๊เด็ดสัตว์
อันนี้ต้องเอาลง
เออ